เองได้ 2 อาทิตย์ได้ 20 ปีแล้ว 250 โครน เออ นั่นน่ะ 250 โครนก็บ่แพงเดะล่ะ แม่นบ่ บ่ฮอด1,000 บาทไทยอยู่ ลูกสาวเรียนจบแล้วทำงานที่สวีเดนจะได้วีซ่าถาวรไหมคะ วีซ่าถาวรเขายกเลิกแล้วแม่ เขายกเลิกวีซ่าถาวร ถ้าให้เขาสิให้แบบเป็นระยะเวลาเป็นช่วงเป็นช่วง วีซ่าถาวรไม่มีแล้ว ก็สิเป็นวีซ่านั่นล่ะแต่ว่าก็สิมีระยะเวลาแบบ5 ปีอะไรอย่างเงี้ย พอเราอยู่5 ปีเสร็จปั๊บเรายื่นขอสัญชาติเลย เยอรมันค่าสอบขอสัญชาติแพงมาก คือสิแพงอยู่ดอก แต่สวีเดนถูก ทุกวันนี้สวีเดนต้องสอบสัญชาติ สมัยก่อนไม่ต้องสอบไง ยื่นเลยเอกสาร ยื่นเอกสารจบ 2 อาทิตย์ได้ แต่ทุกวันนี้ต้องสอบ เพราะมันก็ดีนะ มันดีเพราะว่ามันมีหลายคนที่แบบ ไม่สมควรที่จะได้สัญชาติอ่ะ เออบ่ฮู้หยังเกี่ยวกับสวีเดนเลย งานก็บ่เคยเฮ็ดใช่ไหม ผอมาเร็วแล้วข่อยจะนอนหลับไหมวันนี้ปกติหลับคาโทรศัพท์ <laughs> เปิดวนเอาแม่ เปิดวนเอานะคะ ถ้าคุณสมบัติครบก็ได้นะ ไม่แพงหรอกยุโรป แต่มาเคร่งครัดตอนผู้ลี้ภัยมาเยอะสร้างปัญหา ใช่ ที่ออสเตรเลียต่อทุกๆ5 ปี เจ้าก็บ่อันอยากไข่เจียวติยาย เป็นบางมื้อแม่เป็นบางมื้อ เป็นบางมื้อที่จิอยาก เออ รอผยบลงศูนย์ดื่มไวน์แล้วอาจจะไลฟ์สดด่าคนค่ะไผน้อจะเป็นผู้โชคดีมันก็มีอยู่อีหนึ่งตัวมื้อนี้ <laughs> เบิ่งทรงแล้วนางศูนย์เด้นางศูนย์เด้เบิ่งทรงนางละศูนย์ศูนย์อีหลีบ่ได้ศูนย์อีเหรียญเด้ศูนย์อีหลี เพราะว่าไปเม่นอยู่เพจ ไปเม่นอยู่เพจอีเยี่ยมเนาะฉันอุตส่าห์ให้อภัย ที่แท้มันนี่เองเป็นคนปล่อยคลิปไปปล่อยแชทเออ โอ้ยนั่นตัวกูว่าแล้วกันเมาไว้มื้อนี้กูว่าได้ไลฟ์สดแท้ <laughs> เออ ตัดเน็ตนั่งแหน่เด้อตัดเน็ตนั่งแหน่ <laughs> เออสวัสดีผอหนูติดตามทั้งในเฟซและ YouTube ขอบคุณค่ะ เขาเคยด่าแล้วจะบ่จือกับบ่จือเนาะโอ้ยสิมาจือหยังแม่บ่จือดอกคนจั่งซี้น่ะ โกหกกลับกอกกลับกอกเอ้ยจักสิอิหยังกลับกอกค่ะ ยายเจ้าคิดออกยังผู้ใดคือยายสายรุ้งบ่ฮู้จ้า ไม่รู้รู้แต่ว่ามันมาปั่น มันมาปั่นนะคะ แค่นั้นแหละ ก็เอามันออกไปแล้วก็ออกไปจ้าก็ต่างคนต่างอยู่ผู้ใดสิเฮ็ดหยังก็เรื่องของเขา เหรอ บ่ได้มานั่ง worry อิหยังดอก สวัสดีค่ะผอดีใจมาทันไลฟ์ผอตอนบินกับคนไข้ของหมอน่าจะ ติดอีกที่สนามบินหมอคงต้องเตรียมเอกสารและยาให้พร้อมเตรียมเด้อหมอเด้อ ลักษณะคนอย่างนางคิมคือเป็นเพื่อนที่พร้อมหักหลังเพื่อน ก็ถ้าจนมุมก็ต้องหักหลังอะ ประมาณนั้นน่ะ ถ้าจนมุมก็หักหลัง สวัสดีผอมานานยังเพิ่งเสร็จงาน26นาทีค่ะแม่ข่อยพอจะรู้อยู่นะ อย่าไปถามหาคนบ่ดี <laughs> ศาลยกฟ้องแล้วเหรอจะฟ้องกลับไหม ยกฟ้องใคร ยกฟ้องใครคะ <coughs> ตาจ้อยน่าจะฟ้องตอนนั้นฉันศูนย์ อุ้ยตาจ้อยแล้วก็ศูนย์ศูนย์คักเด้ เบลา
Ja.
Det är färdigt.
Ja.
Kolla om det är färdigt.
Ja, det är nice.
Mm.
Färdigt.
Ja, stäng av fläkten också.
Oj.
Mm.
Ska jag slänga det där pappret eller?
Sa du?
Ska jag slänga pappret?
Nej, behövs inte. Kan spara till nästa gång. Mm. มีแต่คนบ้านั่นล่ะ บ่ให้ส่ง <laughs> เนาะแม่เนาะ เออ อยู่ในไลฟ์ก็เก่งเบิดว่าติ แม่นบ่แม่ อยู่ในไลฟ์ก็เก่งหมด <coughs> เก่งคัก มาให้กำลังใจขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพอขอเคลียร์ประเด็นหนึ่ง พอขอเคลียร์ประเด็นหนึ่ง ที่ว่า คือ สิปั่นอิหยังกันก็ปั่นไปเด้อ แต่ก็สิมาปั่นอันให้คนซังอีเลดี้นะ เอาจริง ถ้าจะปั่นน่ะ คือต้องปั่นให้มันเป็นความจริงหน่อยอ่ะ ปั่นให้มันเป็นความจริงเนี่ย อย่าเอาแต่ความบ่จริงมาปั่นกัน คนที่ดูไลฟ์สดอยู่เนี่ย ก็เป็นคนที่มีวุฒิภาวะ พอสมควร เลข 3เลข 4เลข 5เลข 6กันแล้ว สิมาว่าคนที่ติดตามหรืออิหยังเสียเขาตัดสินไม่ได้หรือเขาถูกหลอก อันนี้มันไม่ใช่นะคะ เจ้าก็ว่าอย่าตัดเน็ตตาจ้อย <laughs> เมื่อนางคิมเอาครีมมาดามเฮงมาขายให้คนไทยในสวีเดน ตัวเองก็ใช้ด้วยและสิวสเตียรอยด์ ใช่ ผอ.เพจที่ใช้ชื่อว่าฉันชื่อหลิน ค่ะ บอกว่าผอ.ขอทานมันเป็นใครคะ เป็นฝั่งอี ชาวหมอลำค่ะ ไม่ต้องไปสนใจค่ะ หนูเลข 2 ผอ. <laughs> โอเคนะคะ ตอนแรกก็คือส่งเข้าใจให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้าน เอาไปเอามาจั่งใดคือได้ไปเห็นใจผู้ลางคน เหตุผลเราคืออิหยัง เขาบ่ให้ค่าว่าซั่นว่า ถูกด่าเขาบ่ให้ค่าก็เลยเปลี่ยน ป้า70แล้วเด้อผอ.ค่ะแม่ พอดีว่า อัน คือพยายาม ถ้าพยายามจะให้คน มา บ่มักเลดี้จั่งซี้จั่งซั้น สิบอกเด้อ จะบอกว่าฉันกับยายสายสนิทกัน แบ่งแยกคำว่าสนิทจ้ะ เนาะ ฉันกับยายสายบ่เคยรู้จักกันมาก่อน มาปั่นฉันในไลฟ์ มาปั่นทุกคนในไลฟ์ แล้วบัดนี้ได้แลกไลน์กัน ฉันก็เลยได้ติดต่อกับยายสาย แล้วจะมาปรักปรำฉัน จะมาปรักปรำฉันว่า เบิ่งติล่ะ อีเลดี้กับยายสายน่ะมันฮู้กัน มันเว้านิทานมันฮู้กัน ฉันไม่รู้จ้ะ ฉันไม่รู้ เพราะฉันไม่ใช่คนเล่านิทาน เนาะ เอาแชทมาลงว่าเนี่ยดูสิ อีเลดี้กับอันยายสายรุ้งมันฮู้จักกัน แล้วแชทมันก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะ ฉันก็ถามว่า อ้าวยายสายวันนี้จะเล่านิทานเรื่องอะไร มีนิทานอะไร อย่างเงี้ย คือคนคุยกันปกติ คือแบบ เฮ้ย มึงสิเอามาปรักปรำหยัง เนี่ยดูสิ ผอ.เลดี้รู้จักยายสาย เอ้า กับมึงมาตอนนี้ล่ะ กูก็เลยรู้จักว่าอีสายรู้ แต่ถามว่ารู้ไหมว่าคือใครก็ไม่รู้ อีกคนมาปั่นปั่นปั่นเนี่ย ฉันก็ยังบ่ฮู้อยู่ว่าไผ ดูสิอีเลดี้โน่นนี่นั่น แล้วคนที่เอาแชทออกมาน่ะคือมึงเอาแชทออกมาได้ยังไงมึงเป็นยายสายเหรอ หืม เป็นยายสายติ พากันเว้าพากันแต่ง ว่าอีเลดี้ไลฟ์สดพูดเองว่ามอบอำนาจให้ยายสายไปจัดการคดีฉันมอบให้ตอนไหน ฉันเว้าตอนใด ว่าผอ.มอบอำนาจให้ยายสายไปจัดการนะคะ ฉันเว้าตอนไหนว่าฉันมอบอำนาจ มีแต่อีสายมันมาพิมพ์เว้าของมันเองเว้าเองพิมพ์เองเออเองหน้าไลฟ์สดฉัน ฉันบ่ได้บอกว่าฉันมอบอำนาจให้นางเลย คนในไลฟ์สดเบิ่งไลฟ์สดอันผอ.มากกับหูตัวฉันไม่เคยบอกว่าฉันมอบอำนาจให้ยายสายเลย มีแต่อียายสาย ตอนนี้เลดี้มอบอำนาจให้แล้วทำทุกอย่างผ่านยายสาย หุย มีแต่มันตัวเว้าเองเออเองผอ.ทุกคนเข้าใจเพราะเบิ่งไลฟ์สดผอ.ตลอดใช่ผอ.ไม่เคยบอกว่ามอบอำนาจค่ะวันนั้นฉันฟังอยู่ ฉันบ่เคยเว้า บ่เคยเว้า แล้วจะมาแบบปั่นให้คนเชื่อว่าเลดี้พูดเองว่ามอบอำนาจให้ยายสายลุงบ้าเหรอ พี่บ้า เริ่มตะหงิดว่าไม่สนิทตอนผอ.บอกให้ส่งคลิปอะไรก็ไม่เห็นส่งมาให้เลดี้บ่นตลอด ก็ใช่ สายลุงเพิ่งเข้ามาไม่นานบอกว่ามีคลิปแต่ไม่ยอมเปิดสักทีมีแต่ชวนคนเข้ากลุ่มไลน์ก็ใช่ไง ชวนคนเข้ากลุ่มไลน์ แล้วตอนนี้ก็ไปนินทากันอยู่ในกลุ่มไลน์กลุ่มใหม่ ว่าเลดี้จังสี่จังสั่นโอ้ยมึงก็พยายามปั่น แล้วอีคนพิมพ์ก็มีแต่อีคนเดิมๆนะอีคนเดิมๆน่ะพิมพ์ปึ๊บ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 สังเกตเอาแล้วกัน สังเกตเอาแล้วกัน ถ้าหวังดีกับเลดี้ ทำไมต้องเอาฉันไปนินทาลับหลังถ้าหวังดี ไปนินทาทั้งเสียหายอันนี้หวังดีเหรอ แล้วก็มานั่งบอกว่า เลดี้ไม่เล่านิทานแล้ว ไม่มีอะไรน่าสนใจเอ้า กะก่อนอีสายมาฉันก็บ่เคยเล่านิทานจ้าคนเบิ่งก็เป็นพันอยู่ เขาก็อยู่กันได้ เขาไม่จำเป็นต้องมีนิทานมาเล่า บ่จำเป็น ซุ่มสูเขามาเล่านิทานมาปั่นให้ผู้นั้นผู้นี้เชื่อจังซี่จังซั่น บัดนี้อันเขาบ่ตามซุ่มสูไปสูก็ว่าอุ้ยอีเลดี้มันไม่มีใครสนใจแล้วตอนนี้เพราะไม่มีนิทาน คนเขาอยู่กับฉันมากก่อนพวกมูสูมาอีก แล้วในแชทก็มีแต่คนเดิมๆเนี่ยแหละพิมพ์พิมพ์พิมพ์อยู่นั่นแหละโอ้ย พิมพ์อยู่นั่นแหละบอกให้ผอลงไลฟ์แล้วชวนคนไปคุยต่อในกลุ่มไลน์ งงมากถ้าจะเปิดข้อมูลทำไมไม่เปิดเลยเปิดมาเปิดในกลุ่มทำไมนั่นแหละ แอบส่องดู FC ของสาวหมอมีแต่คนที่ไม่มีผู้ติดตามเยอะและเพจ เฟซตั้งขึ้นมาไม่นานเหมือนเขาตั้งขึ้นมาเพื่อปั่นและด่าอีกฝั่งเยอะเลยใช่มันตั้งขึ้นมาเพื่อปั่น เฟซมันตั้งขึ้นมาเพื่อปั่นเฟซไม่เพจไม่เสียตั้งมาปั่นเต็มอยู่ เพราะเขาบ่ให้ค่ามันเห็นบ่มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ เพจอีเลยนะอีอย่าให้พูดเพจอี อะไรนะเรดาร์ โตเกียว อะไรของมันน่ะเห็นไหม เราไม่ให้ค่าเฮาบ่ให้ค่า มันก็บ่มีอิทธิพลอีหยังกับเฮาไก่มันเฮาไปมันก็เฮาไปถั่วมันก็เฮาไปโลด แต่ฉันไม่ให้ค่า เพจอีหนิงดีเคเห็นไหมไม่ให้ค่าก็ มึงด่าไปโลดแต่ฉันบ่ให้ค่า มึงมันเกลียดต่ำเกลียดต่ำฉันบ่ให้ค่า พอก็บอกมันไปว่ากูเลิกให้ค่าให้แสงแล้วค่ะ ไม่มีนิทานก็ติดตามผอจ้าก็คนเฮา ตามกันเฮาตามกันมาแต่โดนแล้วบ่แม่นหัวว่าแต่มาตามตอนอีสายลุงเฮ้ย นั่นข่อยกำลังเว้าอันกันม่วนๆพากันลงไลฟ์ นั่นล่ะ จะมีตัวปั่นอยู่ในไลฟ์ประมาณ 5-6 ตัวจ้าทุกคนอย่าให้ค่าพวกมัน ใช่ ปั่นกันอยู่นั่นโต้ตอบกันอยู่สิ โต้ตอบกันอยู่นั่นละ ซุ่มมันนั่นล่ะ